สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าประจำวันที่ 25 กันยายน 2564 กลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางของหวยรัฐบาลเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ วานนี่หลุดเต็มๆครับหลุดแบบระเบิดเถิดเทิงเลยครับ บ่เคยหลุดคักปานนี้จักเที่ยครับ มื้อนี้มาขอแก้มือครับ ต้องมาต้องเฮงต้องปังแล้วครับ หวังว่า FC คงให้อภัยนะครับ ธรรมดาเนาะครับหวยก็มีเข้ามีหลุด มีเข้าหน่อยเข้าหลายครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับวันที่ 25 กันยายน มื้อนี้ให้เด่น 8 ครับ เด่น 8 8 กับ 7 ครับ วิ่งรูด 8 7 นี่แหละครับ วิ่งรูด 8 7 ฟันตัวเดียวครับ ฟันตัวเดียว ฟัน 8 ครับ ถ้าวันเสาร์นี่แอดมักขนาดครับพระราหูครับ 8 ฟันตัวเดียวฟัน 8 เด่นเบิ้ล 7 7เด้อครับ ถ้าผู้ใดมัก 88 ก็ 77 88 ครับ แต่ว่าแอดมัก 77 ครับ 2 ตัวเจาะครับ แนวทาง 2 ตัวเจาะ 81 82 83 85 86 78 75 73 ครับ 3 ตัวครับ แนวทาง 3 ตัวที่แอด จัดมาให้ครับ 788 877 568 589 789 ครับ ตัวระวังครับ ตัวระวังหรือตัวกัน 5090 ครับ ตัวระวัง หรือว่าตัวกันครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็หลุดครับ หวังว่า FC คงให้อภัย เพราะว่า น้ำเขาก็เข้าหลายครับ เข้าต่อๆมา3มื้อแล้วครับมาหลุดเมื่อวานนี่ล่ะ มื้อนี้ก็หวังว่าสิเข้าอีกครับ ครับถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ตามเด้อครับ ให้เป็นแนวทางครับ เบิ่งแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมเด้อครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเป็นการ ให้กำลังใจกันครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ